ตั้งหลายครั้งที่เกิดคำถามว่าตอนนี้ฉันเป็นสุขดีหรือเปล่า เมื่อคนมาถามเรื่องราวระหว่างเรา ได้แต่ตอบไปว่าดี
ลึกๆไม่แน่ใจเหมือนกัน ภาพที่เห็นดู
ดูผูกพัน
ที่คนนอกมองกันก็ดี
โอ้
ชื่นชมกันอย่างนี้แต่ใจยังเต็มไปด้วยคำถาม
เธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามานานหรือคบฉันมีความเดียวดายเหงาไว้เพื่อให้โทรหาเมื่อไม่มีอะไรให้เธอ
เธอมองฉันมาเติมเต็มกี่ครั้งในใจ หรือแค่คบไว้ไปวันวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ
เธอตีความคำว่ารักไว้
ยังไง โอ้
ครั้งหน้าฉันก็ยังเอา
ต่อให้เรายังจะ
มือเหมือนเก่า ยังนานยังเหมือนคุยกันไม่ได้ยาว เธอก็เบื่อที่จะฟัง
มันก็ยังน้อยใจ และ
ฉันนั้นไม่เข้าใจกับคำว่ารักที่กันรักนั้นคืออะไรเหตุใดภายในใจยังอ้างว้าง
เธอมองฉันเป็นตัวจริงที่หามันนานหรือคบฉันมีความเดียวดายแค่มีกันไว้เพื่อเราไว้เพื่อให้โทรหาไม่มีอะไรให้เธอ
เธอมองฉันมาเติมเต็มกี่ครั้งในใจ หรือแค่ ไว้ไปวันวันๆอยากให้เธอลองมองหน้ากัน บอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง
เธอบอกฉันเป็นตัวจริงที่หามันนานหรือคบฉันมีความเดียวดายแค่ไว้ไว้ไว้
ไม่มีอะไรให้เธอ
บอกฉันมาเติมเต็มพื้นในใจหรือแค่คบไว้ไปวันวันอยากให้เธอลองมองหน้ากันบอกให้แน่ใจ เธอตีความคำว่ารักไว้ยังไง
แม้รักที่สุด
ก็คงต้องหยุด
BOWKYLION I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye, and I know what it all means. 'Cause in I survive, I realize wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow. 'Cause I'ma love you every night. It's the last night, night is the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth were through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you.
Oh, lost, lost in the words that we say. I don't even wanna do this at all. 'Cause you already know what you mean to me. My love, the only one I want forever.
Wherever you go, that's where I
follow. Nobody's promised tomorrow. 'Cause I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night.
If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. Right next to you.
Next to you.
Right next to you.
Oh, oh.
If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I wanna be next to you.
BOWKYLION once again, everybody!
โอ้โห ชุดเยี่ยมเลยนะฮะ
เป็นไงคะวันนี้
ผมเสียวคุณสะดุดมากเลย
เกือบตายอยู่
แต่จริงๆตอนอยู่บ้านเราก็แต่งตัวอย่างนี้
ใช่ คุณเคยเห็นเนาะ คุณมาทำอะไรที่บ้านดิฉัน เรามาทำเพลงด้วยกันถูกปะ
คุณก็จะขายเพลงที่เราทำด้วยกันอยู่เรื่อย
อ่ะลองดู
ครับผมก็นะครับผมนี่ก็เป็นห้องเรียกว่าห้องท้ายๆแล้วของชีวิตช่วงนี้ของผมก็คือเป็นห้อง The Masked Singer นะที่เราได้ร่วมงานกันนะครับผมแล้วก็เราได้ฝากฝังให้โบทำงานถึง6โมงเช้าและไปทำงานต่อตอนกี่โมงครับผมก็เป็นเกียรติมากที่ได้ร้องเพลงกับโบครับ
เป็นเกียรติมากๆที่เชิญดิฉันมาตรงนี้เหมือนกัน เป็นเกียรติมากที่เชิญกูมาร้องด้วย เอาอีกแล้ว วันนี้มันต้องเผลอพูดคำหยาบเลย เห็นหน้ากันไม่ได้
ไม่เธอตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้ว
เอาเหรอ
ต้องเรียกว่ามึงตั้งใจตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือการทำงานกับโบคือแบบรู้เลยว่าโบเป็นคนมี talent มากแล้วผมรู้สึกว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะขาดผู้หญิงคนนี้ไปไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นคนที่เก่งทั้งบู๊และบุญก็คือเขียนเพลงก็ได้ร้องเพลงก็เก่งครับผมดูมาตั้งแต่ประมาณโบประมาณ3ขวบผมดูเห็นโบร้องเพลงเพราะมากครับผม
3 ขวบ ตอนนั้นที่ฉันยังเดินไม่ได้ ไม่ค่อยได้เลย
ครับผม
เดินได้ช้าไปหน่อย
อะไร
อ๋อ
ครับผม
คือพี่มือเปียโนพี่ทำหนูสติหลุดมากเลยค่ะ
เขามีเสียงอื่นด้วยนะวินเนอร์โชว์หน่อยสิฟังแล้วอยากเตะบอลไปฟีฟ่าเลยมีเสียงอื่นไหมวินเนอร์
โอ้โหเธอ
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
โอเคเรากลับไปที่ตรงนู้นกันดีกว่า
กูจะบ้า วันนี้
ไอ้ที่พูดเนี่ยเดี๋ยวผมจำหน้าไปนะฮะครับผมก็ดีใจมาก
อ่ะ ฉัน
โอเคมา
แบบว่าเห็นแฟนๆเพลงคุณเจฟแล้วรู้สึกว่าเป็นแฟนเพลงในด้อมที่คุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยเห็น แบบชีวิตหนึ่งเนี่ยการได้ตามติ่งศิลปินเนี่ยแล้วได้มาเจอศิลปินแบบคุณที่ใส่ความพยายามตัวเองในตัวเองอะมาเป็นสิบสิบปี แบบว่าทำทุกอย่างได้หมดเลย ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแสดงทุกสิ่งอย่างทำมาหมดแล้วอะจนวันนี้ถึงจะเพิ่งรู้จักกันไม่นานแต่ว่าภูมิใจในตัวเจฟมากๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนภูมิใจในตัวเจฟมากจริงๆที่ได้เห็นเจฟในวันนี้ค่ะ ขอเสียงให้กับเจฟหนึ่งทีค่ะมันเป็นศิลปินที่เบื้องหน้าเป็นยังไง เบื้องหลังก็เป็นคนอย่างนั้นอะแบบว่า
คือดีเสมอต้นเสมอไป
ใช่
จังหวะนี้เล่นได้ไม่โกรธ
เฮ้ยไม่ใช่คือหมายถึงว่าเป็นคนแบบเป็นคนสู้เป็นคนเอาจริงเอาจังเป็นคนสู้ตายเป็นคนที่ deserve ที่จะมาอยู่ตรงนี้จริงๆอ่ะ
ครับ
ในทุก way เลยอ่ะ
ครับ
คือคุณไม่มีทางจะรู้ได้เลยว่าเบื้องหลังเขาผ่านอะไรมาบ้าง แบบไม่คุณไม่รู้เลยว่าวันนี้เขาป่วยแล้วเขาต้องไปฉีดยา คุณไม่มีทางรู้อะไรแบบนี้เลยแบบเขาว่าเขาไม่เคยแสดงออกว่าเขาแบบ โอ๊ยกูจะร้องไห้ทำไมเนี่ยคอนเสิร์ตมึงคือคุณไม่มีทางรู้เลยว่าเขาแบบว่า แบบ สุขภาพก็แบบ ถึงจะแบบสุขภาพมันพินาศแล้วอะ
ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นผมโอเคครับผมโอเค
แต่ ว่าทำเพื่อคนดูมากๆอะแล้วก็เหมือนอยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุดแล้วแบบ แล้ววันนี้มันออกมาดีสุดยอดอย่างในความเป็นพระเจ้าเจฟจริงๆอะวันนี้ขอเสียงให้กับเสียงของเจฟในวันนี้หน่อยค่ะ รักแฟนๆเจฟทุกๆคนเลยค่ะที่มายืนตรงนี้ขอบคุณมากๆที่ คือจริงๆจริงๆไม่ใช่แค่แฟนๆของเจฟแต่ว่าแฟนๆของศิลปินมากมายทั้งโลกที่คุณกำลัง support เขาอยู่กับแค่การที่คุณได้มาดูคอนเสิร์ตเขาการที่คุณไม่ว่าจะเป็นร้านกลางคืนหรือว่างานอีเวนต์หรือว่าคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้ การแค่มาดูของคุณสร้างแรงบันดาลใจไม่รู้จบให้กับศิลปินผู้จัดงานรวมถึงนักดนตรีรวมถึงคนที่กำลังทำในวงการนี้มากมายไม่รู้จบให้เขามีพลังใจที่จะทำเพลงแต่งเพลงต่อโบขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะที่มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันค่ะและยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะวันนี้ขอมอบเพลงสุดท้ายของโบค่ะ เพลงวิงวอนค่ะ ถ้าทุกคนร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ วันที่เรารักใคร เห็นเลยว่าต้องพยายามเท่าไร ข้ามอะไรด้วยกันมาตั้งมากมายบางอย่างก็ยากที่จะปรับรับมันให้ได้ จนวันที่ต้องจบ ก็พบว่าใจเราเองที่ยังค้างคา โลกของฉันใบเดิมก็ยังหมุนหา เหมือนยังรอเวลาอยากกลับมาแก้ไข ทำความเข้าใจ ว่าเรานั้นคงเปลี่ยนใครไม่ได้ จงเป็นบทเรียนจากไปที่ได้เรียนรู้จนเจออีกครั้งเพิ่งเข้าใจ ที่อยู่กับเธอคนใหม่ รู้มีเธอเปลี่ยนไปมากเลย ใจที่เคยได้ผ่านกันมาในทุกช่วงเวลา วันนี้ได้เห็นจะเปลี่ยนเพื่อเขาในสิ่งที่ไม่เคย เปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าใครสำคัญ เธอคงให้กันโดยไม่ต้องขอ เคยวิงวอนเท่าไร ก็เหมือนมีเราคนเดียวที่ต้องเริ่มใหม่ ทุกสิ่งที่เคยเป็นเราดูเหมือนวันนี้เธอไม่พร้อมจะเข้าใจ แต่กลับบอกว่าตัวฉันเองที่เปลี่ยนไป ไม่เคยจะเข้าใจ จนเห็นในวันหนึ่งที่เธอได้เริ่มใหม่ ไม่เห็นจะมีสักวันที่เธอทิ้งเขาให้เดียวดายต่างกับชีวิตคู่วันนั้นมีแค่ฉันจนวันสุดท้าย วันนี้เข้าใจ วิงวอนให้เธอเปลี่ยนให้ไม่ได้ แค่เราปรับตัวเพื่อกันและลองเรียนรู้จนเลิกกันแล้วเพิ่งเข้าใจ ยินดีกับรักครั้งใหม่รู้ไหมเธอนั้นเปลี่ยนไปมากเลย จากที่ครั้งหนึ่งเคยได้ผ่านกันมาในทุกช่วงเวลา วันนี้ได้เห็นเธอเปลี่ยนเพื่อเขาในสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าใครสำคัญ เธอคงให้กันโดยไม่ต้องขอ เคยร้องขอเสียเวลา ทั้งที่เธอไม่เห็นค่าไม่ใส่ใจไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันแค่นั้นก็พอ วันนี้เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเราให้กันโดยที่ไม่ต้องขอไม่ต้องคอยเฝ้ารอ ไม่ต้องต้องเอาใจใส่ ยินดีกับรักครั้งใหม่รู้ไหมเธอน่ะเปลี่ยนไปมากเลย ใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้ผ่านกันมาในทุกช่วงเวลา วันนี้ได้เห็นเธอเปลี่ยนเพื่อเขาในสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนให้กับฉัน พอเข้าใจว่าใครสำคัญ เธอคงให้กันโดยไม่ต้อง ขอ ที่เคยละเลยวันนั้น พอเข้าใจฉันไม่สำคัญ